ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้อยู่กับผมกับช่องบาสหนึ่งสองสามนั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกรหัสผลพระตื่นสี่ skill นะครับผม โอ้โคตรเท่ครับดู โอ้โหว่าโคตรแรงเลย ในส่วนของทางด้านหมัดก็จะเป็นหมัดสายฟ้า วี สอง นะครับผม นี่นะครับผม ทางด้านของเผ่าก็จะเป็นเผ่าปลา วี สาม แบบตึงๆเลยนั่นเองนะครับผม ดาบก็จะเป็นโคโค่นะครับผม ปูมเอ็กซ์ตร้าช็อตอะฮะ ของในตัวก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับผม มีของประมาณนี้เลย ส่วนผลก็ จะกินผลไหนก็กินเลยนะครับผม รหัสนี้แจกอยู่ท้ายคลิปเลยนั่นเองนะครับผม ใครที่หาทันก็ยินดีนะกับคนที่ได้รหัสนี้นะครับผม โอ้โหบ๊ายบาย